CEO คู่นี้ฮอตเวอร์พีพีบิวกิ้นทุ่มทุนรวม 10 ล้าน Caremate เพราะอยากให้ปากเธอนุ่ม ก่อนหน้านี้โดนแฟนๆจับตารวมธุรกิจกันสนั่น TikTok ไหนจะแซวเปิดบริษัทร่วมกันเอ่ยวางแผนอนาคตร่วมกันเอ่ยธุรกิจคู่ใดๆก็ว่ากันไป แต่ก็ต้องยอมรับเลยว่าสองหนุ่มมากความสามารถพีพีบิวกิ้นเป็นคู่สร้างปรากฏการณ์ความฟินจนไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆล่าสุดจับมือผุดธุรกิจร่วมกันเป็นครั้งแรกกับผลิตภัณฑ์บำรุงริมฝีปากแบรนด์ Caremate ส่งต่อความห่วงใยไปยังแฟนๆโดยสองหนุ่มเผยให้ฟังว่าด้วยความที่เราสองคนนั้นสนิทกันมากทำงานด้วยกันตลอดก็เลยคิดว่าอยากจะมีอะไรบางอย่างที่ได้ทำร่วมกันเป็นชิ้นเป็นอันก็เลยเกิดมาเป็นแบรนด์ Caremate มันคือความผูกพันความห่วงใยใส่ใจกันและกันของเราสองคนเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะส่งต่อสิ่งเหล่านี้ไปให้คนที่พวกเรารักและห่วงใยเช่นกันก็เลยออกมาเป็นในรูปแบบผลิตภัณฑ์ดูแลริมฝีปากคุณภาพสูงซึ่งเราทั้งคู่นั้นใส่ใจดูแลด้วยตัวเองทุกขั้นตอนในการผลิตสินค้าทั้งส่วนผสมเนื้อผลิตภัณฑ์ตลอดจนบรรจุภัณฑ์อย่างพิถีพิถันร่วมกับผู้ผลิตระดับโลกทั้งนี้แฟนๆยังสามารถติดตามงานแถลงข่าวเปิดตัว Caremate First Launch กับ พีพี บิวกิ้นได้ในวันจันทร์ที่ 20 ธันวาคมนี้เวลา 20 นาฬิกาผ่านการไลฟ์สดทาง Facebook Fanpage Caremate
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิง อย่าลืมกด subscribe YouTube Dara Daily Official กันไว้นะคะ